กฎข้อที่ 4 คือ ทรงมีทรงเป็นจะตามด้วยคำธรรมดา เช่นที่รักเราไปเจอคำนี้ลูกเราไปเจอคำว่าทรงเป็นครู ที่รักจ๋าทรงเป็นครูได้ไหม ทรงเป็นครูได้ไหม ได้จ้ะเพราะครูเป็นคำธรรมะ เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมลูก แต่ถ้าไปเจอคำนี้ลูกทรงเป็นพระราชโอรสได้ไหมลูก เพราะว่าอะไรพระราชโอรสเป็นคำราชาศัพท์ใช่ไหม ต้องใช้แค่คำว่าเป็นเข้าใจไหมลูก ใช้แค่คำว่าเป็นพระราชโอรส ทันไหมจ๊ะ เป็นพระราชนิพนธ์เข้าใจไหมลูกตอบครูให้ได้ถ้าตอบได้ประเสริฐมากทรงมีพระบรมราชโองการหรือมีพระบรมราชโองการ ถูกต้องมีพระบรมราชโองการเพราะกฎของเราคือทรงมีทรงเป็นบวกคำธรรมดาแต่มีเป็นระบวกราชาศัพท์ทรงมีทรงเป็นบวกคำธรรมดาแต่มีเป็นบวกราชาศัพท์นี่คือกฎของทรงกี่ข้อ4ข้อออกบ่อยคุณครูอยากให้หนูจำได้นะลูกนะ1 2 3วันเดือนปีครูสอนว่าทรงนำหน้าเป็น นะจ๊ะนะจ๊ะอ้าวทรงบวกคำธรรมดาห้ามนำหน้ากริยาราชศัพท์เฮ้อ้าวทรงบวกคำธรรมดาห้ามนำหน้ากริยาราชศัพท์ต่อไป เจอทรงพระจำไว้นะถูกเสมออีกรอบหนึ่งเจอทรงพระจำไว้นะถูกเสมอทรงมีทรงเป็นบวกคำธรรมดาแต่มีเป็นระบวกราชาศัพท์ทรงมีทรงเป็นบวกคำ แต่มีเป็นบวก เปเวอร์เรามาดูพร้อมกันจากข้อ 11 ตอบมาข้อไหนถูกเธอทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมจ๊ะทำได้หรือเปล่าลุย รายการนะฮะรายการของเราต้องมีเด็กทำได้แน่นอนเชื่อครู ทรงสถาปนาได้ไหมลูก เพราะสถาปนาเป็นคำธรรมดาเนาะทรงทำนุบำรุงได้ไหมลูก ทรงคำนวณได้ไหมลูก ที่แน่ๆเหลือทรงโปรดกับทรงพระราชนิพนธ์จ้าคุณครูสอนว่าเจอทรงพระจำไว้นะถูกเสมอยกเว้นทรงพระราชทานตอบข้ออะไร ถูกต้องเพราะโปรดเป็นคำกริยาราชาศัพท์จริงไม่จริง หนูโปรดจะเป็นคำธรรมดาเมื่อเป็นคำขยายนะลูกเช่นสุนัขตัวโปรดอาหารจานโปรดแต่ถ้าเป็นกริยาแปลว่าชอบเป็นคำราชาศัพท์ลูกเข้าใจไหมลูก